บอกเลยวันนี้นะฮะถ้าอัด take ที่100 แล้วอ่ะนะครับผมอัด
โอ้โห
take ที่100แล้วนะครับโอ้โห ถามว่าอัด take ที่100ยังไงครับแม่งเจอแต่ทีมง่อยฮะทุกคน <laughs> เจอแต่ทีมง่อยอ่ะเอาจริงๆแม่งเลย
พี่ลองให้เขาดูประวัติเด
นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นประวัติไว้ตอนท้ายเกมนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงแม่ง เห็นแล้วน้ำตาจะไหลโคตรซึ้งเลยน้ำใจของเพื่อน
เมื่อถามว่าเล่นได้ไงวะกู
นั่นดิอันนี้เดี๋ยวผมเอาบัตเตอร์ไฟมาเล่นมาตอนนี้ผมเอาบัตเตอร์ไฟมาเล่น
ตามเลยว่ะไว้บิดล้วง
บอกเลยผมไม่เล่นบัตเตอร์ไฟมานานมากเลยจริงๆนานมากๆนะครับ ไอตาก่อนก็เล่นไปตานึงนะรู้สึกว่าโอ้โหไม่เป็นปื้มเท่าไหร่เลยนะฮะโดยแบบที่เพื่อนแบบเอ้ยเวทป่ากันเองอะไรอย่างเงี้ย แน่กบตัวเดิม กบเพื่อนรัก
กบ อ่ะ บิวดำกูว่าใช่แล้วพี่บิวดำ อย่าบอกเจอกันอีกนะบิวดำอ่ะ
กบตัวเดิม กบเพื่อนรักครั้งเนี้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้กบ แม่ง
อ่ะเดี๋ยวไปดูประวัติดิไม่ใช่คนเดียวกันแต่รอบที่แล้วเปล่า
นี่ ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
บิวดำเหรอ
อยากรู้ไหมว่ากบเสียคิวไปเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู เดี๋ยวขึ้นภาพไปดู
ดีนิ้วโป๊ะคือภาพ
รู้เรื่อง แม่ง
แบบ
มา wukong ดีกว่าแม่ง
เฮียนะ ฟาร์มตัวดีแม็กอะ
แม็กฟาร์มไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆไม่น่ากลัว แต่ถ้าแม็กไม่ฟาร์มเนี่ยดิน่ากลัว มา
ใครเรียนน้อยๆก็ระวังไว้ให้ดีเด้อ
เนี่ยพี่เอาของเดียวคิวเลนมา
ระวังตัวไว้ให้ดีเลย
ความเสียหาย critical พี่ประมาณ36ได้มั้งไม่36ดิ34กว่า 34.8 เกือบ35พี่ตีมอนตัวเล็กก่อน
โอ้เปิดมาโดนนาฬิยาแล้วผม แรงนี่
จริงไหมพอเล่นต้นเกมตบได้นะอยากตบอ่ะหมั่นไส้
ไม่มีสกิลอันติเทพเทียว
เห็นแล้วหมั่นไส้กบตัวเดิมอ่ะเฮ้ยจริงๆ หมั่นไส้อ่ะทุกคนผมบอกเลยผมโคตรหมั่นไส้กบเลยจริงๆถามว่าทำไมต้องหมั่นไส้ขนาดนั้นทุกคนรู้ไหมว่า แบบเวลาเพื่อนเข้าเลยเว้ยมันออกเวลาเพื่อนออกมันก็จะเข้าแฮ่แน่เป็นไงกบเพื่อนเลิฟอะไรอย่างเงี้ย ห้าวมากๆเลยจริง
ทูก้าอีกตัวเหมือนกัน
ๆ เนี่ยแม่งเพื่อนกันเลยสองตัวเนี้ยเนี่ยเพื่อนกันเลยตายแล้วเล่นซูก้า
สองตัวแสบเลยนะ
คือแบบเล่นไม่เป็นก็คืออยากจะเล่นเข้าใจความรู้สึกแหละแหม
คอนเก
คอนเก <laughs> คอนเกก็มาว่ะ แต่ผมจะบอกให้นะไอ้รอบที่แล้วผมบอกไว้เลยนะคา stream เลยว่าเฮ้ยไอ้ฝั่งที่เก่งๆเนี่ยมาย้ายมาอยู่ฝั่งพี่มึงดิเขาจ้างเท่าไหร่พี่จ้าง2เท่าเลย
จ้างเท่าไหร่พี่จ้างสองเท่า
แม่งไงคนที่เก่งๆไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะไม่เคยจะอยู่ฝั่งพี่เลยจริงๆ
โอ้โหแม็กเปิดแมปพี่แม็กเปิดแมป
เปิด
ล็อกใครวะ ล็อกแบนเนี่ยวาแล้วไงแบน
ไปดิ คือมันไม่กล้าล็อกพวกเราหรอก
ลาก่อนนะแบน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มองคุยมองคุยมองคุยแล้วไอ้สัส
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงหาที่ใหม่ก่อนพี่
แม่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  ไปก็ตกใจเล่นเฉยๆ บอกแล้วเกมนี้เราต้องชนะไว้ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าเราจะชนะได้เกมเกมหนึ่งเป็นอะไรที่ยากเย็นสำหรับผมขนาดไหน ในการที่แบบเจอทีมง่อยอะไรอย่างเงี้ยสู้ยากนะจริงๆสู้ยากมาก ตบตุบตับตุบตับตะกี้เน็ตผมปิงไง เน็ตปิงเน็ตปิง อะไรวะข้างล่างนี่กำลังเดือดร้อนกันแน่เลย จริงข้างล่างกำลังเดือดร้อนอ่ะ อย่าให้รอดสวยหมดตี้สวยโลนสวยโลน หมดหมดหมด สวยงามสวยงามเก็บได้สวยเก็บได้สวย ตีรอเลยตีรอเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีรอ รองเท้ามาด้วยรองเท้ามาด้วยสวยงาม กบโดนล็อกกบโดนล็อกกบโดนล็อกแม็กตบแม็กตบเกิดอะไรขึ้นแม็กตายสวยงาม บอกแล้วแม็กฟาร์มไม่น่ากลัวหรอกจริงๆเฮ้ยเอาอะข้างบนกำลังตีกันมันเลย เออเออ ข้างในยังไงเนี่ยตีกันแตกครับมันน่ะ ฮะบอกแล้วมังกรนะมังกรนะทุกคน
เอามาแล้วพี่เปิดไมค์แล้วนะ
โอเคสวยงามสวยโลนสวยโลน
ไปไปละ
ว่าจะมาไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้แม่งไม่ได้อยู่อ่ะแม่ง
ทำไมเสียงดังอย่างวะ
เสียงผมนะ
เสียงเด็กๆเมื่อตอนแรกอะ
แม่งด่ากัน ระเบิดไปเมื่อกี้รอบนึง
ด่ากันแบบไม่เกรงใจพี่เลยทิ้ง
ใช่ แม่งด่ากันเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยแหละ
เหรอ
มันด่ากัน เนี่ย ผมบอกว่าพี่อัดตอนคืนเนี่ยเออดี ไม่ค่อยมีคนรบกวนเนี่ยอัดคลิปเนี่ยตอนคืนนะพี่
อ่าฮะรู้อยู่
จะดีกว่าไง เพราะมันจะไม่มีเสียงรบกวน
โอเค ไอ้เป็นไงวะนี่ combo ซาต้ากับ wukong นะสวยอยู่นะบอกไว้เลย โอ้ โหดไงโหดไง
เออพี่เอากลางเหรอพี่
กลางกลางทำไมเขาไม่เดือดร้อนเท่าไหร่หรอกกลางอ่ะเนี่ย
อืม
คู่หูกบเขาช่วยกันได้เห็นไหมน่ะ
เอาเสียงนะ เรียบร้อย โอ้โหกบเอาแล้วแม็กยืนอะไรตรงนี้ล่ะ
บอกแล้วคู่หูกบเขาช่วยกันได้ฮัลโหลเทลเอาได้เปล่า สวย
บินไม่ถึงแม็กอ้าวเฮ้ยแม็กยืนนิ่ง
หลับในเหรอแม็กอะ
เฮ้ยแม็กยืนนิ่งอย่ายุ่งหมูผมพี่
ปุ้ง
ไม่ทัน
ฮันแน่ฮันแน่
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเห็นปะเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินต่อบินต่อ
ปุ้ง
ปุ้ง
ปุ้งปุ้ง
อ้าวอย่าบินไม่ขึ้นปีกหัก ไอ้อารัมพี่อารัมอารัมใครก็ได้ตัวล็อกแทนหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย พี่เอาเลือดแป๊บนึง
ปี๊ดเป้ง
อันนี้พี่ออกคีย์แล้ว
โอ้ยเจ็บหัวแทบแตกโดนสิงโตไป
แตกไม่แตกคิดดูเมื่อกี้ ตายไวจราด
กูไม่ตอบด้วยเป็นไงเออ
เฮ้ยแม็กเป็นไงแม็กหลับในหรือเปล่า ตัวทำแชมป์เลยนะแม็กอะ
น่าจะหลับแล้วพี่ไม่หลับไม่หลับก็ออกอ่ะเอ้ยเนี่ยหายหลับแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้แม่เรียกล้างจานอยู่หรือเปล่า
เออ เอ้ยบินเล่นละ
อ้าวอ้าวอ้าวมาอย่างเงี้ย
ไม่ผมบินไงผมเห็นมันล็อกผมเลยบิน
มาตัวละโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า บินเจอบินไงฮัลโหล
บินมาบินขับเว้ย เอ้ยเดี๋ยวช่วยบอลเลยเอ้ยช่วยเนี่ยไฟเตอร์ เฮ้ยไปดอกแล้วบินมาบินกลับไม่โกงหรอกเว้ย นี่บอลเลนเหรอ ตบทั้งหมด
มาฉีดพี่ฮัลโหล เอื้อเอื้อตายตายสวย
อ้าวพี่ตายเหรอ
เออมาฉีดยาพี่
โอ้
ชนะละมั้งตาเนี้ยชนะละมั้งจริงๆ
จบแล้ว ไม่ใช่โดนพี่กลับนะกูเครียดเลยนะ
คู่หูคู่ซีกบเขาช่วยกันตีอยู่ไหนเห็นไหมน่ะเอาโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะน่ะ
เอาความกลางให้ได้
เออเอาไปเอาไปสามทางสามทางเขา
โอ้เจ็บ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 
เกิดกันแล้วเขาเกิดกันแล้วถอยออกมาเขาจะเกิดแล้วเขาเกิดกันแล้ว
แม็ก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  สักนิดหนึ่งแม็กอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ไอ้ตานี้แบบ
อ้าวเฮีย
เองพิมพ์บอกทุกคนที่บอกว่าตานี้พี่มาทำคลิปพี่ขอไฮไลท์ได้ไหมบอกเขาดิ
พี่ โอ้ย อ๋ออะไรอะไร
เออพี่เอาไฮไลท์ลง
โอ้
TikTok ไงได้4 คิวไม่ได้ไฮไลท์ไง
เรียบร้อย ลาก่อนเฮ้ยยังอยู่ เออบอกไฮไลท์ได้นะพี่
บอกทุกคนว่าพี่ มาหาไฮไลท์นะครับขอได้ไหม
อ่า เออผมมา ไอไอไอเขียนว่าพี่โง่ด้วยเอ
เสร็จแล้วจ้า
เออพี่ตาเขียนว่าจะดีกว่านะพี่ เพราะพี่เป็นช่อง
เฮ้ย
TikTok ไงเออ
ให้ทีมไงให้ทีมก่อนเพราะว่าพี่มือไม่ว่างไง
เออ ทำไมมือไม่ว่างเหรอ
เนี่ยตีเว็บอยู่นะแอะแฮะแอะแฮะ
อืมพี่กินแป๊บเดียว น้องพอดีน้องไม่เก่งภาษาไทยนะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรไอ้บ้า
<laughs> เป้ง
เปี้ยง
เป้งความทีหาย เอาคลิปใหญ่เข้าแล้วเหรอ โอ้อะไรวะคลิปใหญ่เข้า
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เป้งเป้งครับ
มังกรไหมพี่เอาคลิปให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ <laughs> น้ำตาไหลเลย
ข้างบนข้างบนข้างบนยังไงข้างบนยังไงอันนี้
มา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 เดี๋ยวบิมเปิดให้
นี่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 
อันโดระดับนี้
นี่
ปุ๊บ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 ใครโดนขังอยู่ไม่รู้
โป้ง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 แอะ
ตีหมดอ่ะ
<laughs> โดดเข้าบ่อจะตีมันแม่งหายก่อน
จบ <laughs> จบแล้ว
โอ้ย
เนี่ยช็อตนี้ไฮไลท์ไง
จบบ่อจบบ่อสวยงามสวยงาม
ไฮไลท์เข้าบอกไงพี่
ตายคาบ่อเลยเขาเรียกว่าถวายชีวิตให้บ่อเว้ย ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะมาเล่นขำๆเนาะเอาจริงๆเจอเพื่อนกบนะฮะ ไอ้กบยากเอ้ยนะ คู่หูคู่ซีมันเนี่ยหน้าหมันไส้ผายทุกคนนะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกันเยอะๆนะครับติดตามได้ทั้ง TikTok แล้วก็ใน YouTube กันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอใหม่ครับผม บ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ